เนี้ยคำถามแรกเลยไม่รู้คนอื่นคิดไหมเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
มันต้องอยากรู้นะ
มันต้องแพงแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วชิ้นเล็กยังเท่านี้และไอ้ใหญ่ๆเท่าไหร่เอาแค่แก้วที่เอามาเริ่มต้นทำมันมันเท่าไหร่มันแพงตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เรื่องราคาเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่าเพราะว่าเราเห็นคุณคุณคุณวัดนะคะสุขุมนุ่มลึกอย่างนี้นะคะแต่วันนี้ค่ะมาพร้อมกับลูกสาวดีกรีเป็นดาวมหาลัยเลย
อ่า ก็ทำของสวยๆอย่างนี้นะผลิตลูกออกมาก็ต้องสวยเหมือนกัน
แล้วก็เรียก ใช่แล้วคนนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของคุณวัดเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวให้น้องมาตอบคำถามดีกว่าเพราะว่าน้องน้องเนี่ยพูดเก่งกว่าคุณพ่อแน่นอนค่ะ
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวมาเจอลูกสาวพี่วัดกันค่ะ
ค่ะ
ได้ ซึมซับได้ดีกว่าหนาด้วย Wonder Gel Plus แห้งสบาย แต่บางแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ใหม่ Super Ultra Slim ศูนย์จุดหนึ่ง ต้อง Laurier เท่านั้น
ปล่อยลูกบ้าง เพื่อให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
สูตรใหม่โฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโกเพิ่ม ดี เอช เอ สิบสอง เท่า และวิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองโฟร์โมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
ยาอมสมุนไพรตราไอเฮิร์บสกัดจากสมุนไพรบรรเทาอาการไอขับเสมหะ อ่านฉลากก่อนใช้ยา
ดูดิ ถ่ายรูปนี่มันดีนะพี่นะ แต่พี่ชอบวาดรูปมันได้ใช้จินตนาการกว่า โอ้คนละทางกันเลย แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เหมือนแก้วนี้ไง
เนสกาแฟ Blend and Brew ผสานกาแฟสองสายพันธุ์ รวมความเข้มของโรบัสต้าและความนุ่มของอาราบิกา หอม
เข้ม นุ่ม ลงตัว ว้าว เนี่ยก็ลงตัว
เนสกาแฟ Blend and Brew เข้มนุ่มลงตัวเอาใจไปเลย
มาสดชื่นกันดีกว่า ใหม่สปอนเซอร์แอคทีฟมีวิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก้าวท้าลองกับวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่สปอนเซอร์แอคทีฟผสมวิตามินซี
เช้านี้ต้องไมโล เติมสิ่งดีๆในทุกเช้า เพื่อความมุ่งมั่นในทุกกิจกรรม วันดีๆ เริ่มต้นที่มื้อเช้า อย่าลืมทุกเช้าดื่มไมโล ดื่มเลย
บิ๊กซีช่วยคนไทยลดค่าครองชีพถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ซื้อข้าวหอมมะลิหงทองหรือมาบุญครองหนึ่งถุงแถมฟรีมรกตหนึ่งขวดน่องไก่สะโพกไก่กิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท และซื้อเลยลดทันทีที่แคชเชียร์รับส่วนลดสูงสุด สองร้อยสามสิบ บาทที่บิ๊กซี
เย้ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของบางกอกซิตี้เลขที่สามสิบหกและอย่างที่เราสัญญากันไว้ว่าวันนี้พี่วัดจะเปิดตัวทายาทนะคะ
ลูกสาวสวยจริงๆค่ะ
อันดับแรกขอบอกกันเลยว่านอกจากเป็นทายาทของพี่จีรวัตรแล้วยังเป็นดีกรีเป็นถึงดาวมหาลัยแต่คนนี้เขาตบจบตรีจบโท
อืม